คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เป็นวันแรกของการประกาศขอความร่วมมือให้ทำงานที่บ้านหรือว่า work from home ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ เก้า ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้เพื่อเป็นการลดผลกระทบด้านฝุ่นควันแต่ว่าจากการสำรวจของทีมข่าวก็ยังพบว่าถนนหลายสายยังมีปริมาณรถมากตลอดทั้งวันนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่ ชาวเชียงใหม่บางส่วนบอกว่าไม่รู้ค่ะว่ามีมาตรการนี้เกิดขึ้นแต่ก็มีความจำเป็นต้องออกจากบ้านและต้องดูแลตัวเองเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพอย่างการสวมหน้ากากอนามัยเวลาที่อยู่ในที่โล่งแจ้งค่ะ
ไม่รู้เลยค่ะเขาประกาศทางไหนอะคะ
อืมยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบเลยค่ะแต่ปกติทำงานที่บ้านอยู่แล้ว
ฝุ่น อืมแล้วฝุ่นเยอะป้องกันตัวเองยังไงครับ
ก็ไม่ค่อยออกไปไหนอะค่ะถ้าเกิดเอ่อออกไปก็ใส่หน้ากากแล้วก็อยู่บ้านเปิดเครื่องฟอกอากาศตลอดค่ะ
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะไหมครับ
ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะมากจริงๆต้องถูบ้านทุกวันเลย
วางแผนไปเที่ยวไหนไหมครับ
ไม่ไปค่ะ <laughs> แต่ว่ามีจะไปทำงานอยู่ค่ะ
ส่วนสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่ยังไม่คลี่คลายค่ะส่วนหนึ่งมาจากการเผาเพื่อลักลอบหาของป่า ล่าสุดเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติศรีลานาสามารถจับกุมชายได้หนึ่งคนพร้อมกับของกลางเป็นไฟแช็กไฟฉายคาดหัวไข่รังผึ้งและน้ำผึ้งที่พบในรถยนต์กระบะบริเวณพื้นที่ป่าดอยหมดตำบลแม่ปังอำเภอพร้าว โดยผู้ต้องสงสัยรับสารภาพค่ะว่ามีการลักลอบหาของป่าจริงจึงส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย นายกฤษยามคงสตรีผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เปิดเผยว่าสถานการณ์ไฟป่ายังคงรุนแรงโดยเฉพาะอำเภอทางตอนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่คืออำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวฝางชัยปราการตอนนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงค่ะ ขณะที่มีเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก ช่วยภารกิจดับไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนอกจากนี้ยังมีการเรียกกำลังเสริมคือเจ้าหน้าที่เสือไฟ เจ็ดสิบห้า คนทั้งจากจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดนครราชสีมาเพื่อช่วยปกป้องผืนป่าให้ได้มากที่สุดค่ะ